มาดูบรรยากาศที่หลายคนรอคอยโดยเฉพาะที่กรุงวอชิงตันนะคะ เพราะว่าการชมซากุระในเทศกาลนี้กำลังกลับมาอีกครั้ง แต่ที่น่าสนใจก็คือมาเร็วกว่ากำหนดซะด้วยใช่ไหมคุณเยี่ยมยุทธ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ส่วนตัวผมเองก็รอคอยนะครับในปีแรกของการที่มาที่นี่ เพราะว่าฤดูดอกซากุระเบ่งบานที่หลายคนรอคอยที่กำลังจะมาถึงในกรุงวอชิงตันดีซีที่เป็นเมืองหลวงของสหรัฐนะครับกำลังจะกลับมาอีกครั้ง แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับด้วยอีเวนต์คับคั่งตลอดเวลาที่ช่วงดอกไม้บานเลยครับตามการรายงานของ เอ พี ครับ เทศกาลชมดอกไม้นี้ครับคุณนี เป็นมายาวนานนะครับมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสองครับหลังนายกเทศมนตรีกรุงโตเกียวได้มอบต้นซากุระให้กับกรุงวอชิงตันเป็นจำนวน
อืม
สามพัน ต้น และในปีนี้ครับนายกรัฐมนตรีฟูมิโอคิชิดะแห่งญี่ปุ่นจะมาเยือนกรุงวอชิงตันในวันที่สิบเมษายนด้วยครับในช่วงที่ดอกซากุระกำลังเบ่งบานครับ
อันนี้พิเศษมากนะคะในปีนี้
ใช่ครับต้องเรียกว่าเดินทางมาเยือนมาชมกันทีเดียวเชียวนะฮะ
ค่ะ
คณะผู้จัดงานคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมเมืองหลวงของสหรัฐถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคนครับ เมื่อประเมินจากยอดของการจองโรงแรม ก็ถือเป็นครั้งแรกที่ยอดผู้มาเยือนสูงในจำนวนระดับนี้ครับ นับตั้งแต่ช่วงก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า เลยครับคุณอิทธิการ
นี่คุณนำร่องมาขนาดนี้แล้วดิฉันอยากจะให้ปักหมุดจังเลยว่าดอกซากุระเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะแบบบานเต็มที่เนี่ยพีคบลูมเนี่ยเมื่อไหร่
เรื่องนี้ครับคุณอิทธิการกรมอุทยานแห่งชาติสหรัฐเขาคาดการณ์ว่า peak bloom หรือว่าช่วงที่ดอกซากุระจะบานเต็มที่เนี่ยจะอยู่ในช่วงระหว่างจะเริ่มช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคมครับ
อืม
และก็จะอยู่ในสภาพนั้นประมาณ สิบ วัน ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ต้นซากุระจำนวน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อย ต้นทั่วกรุงวอชิงตันเขาจะอวดโฉมความงามกันนะครับ
ค่ะ
และฤดูดอกไม้ของปีนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับไปจนถึง สิบสี่ เมษายนเลยครับ
โอ้โหคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือว่าสวยมากแล้วแต่ว่า
ครับ
มันต้องมีจุดที่สวยที่สุดที่เป็น The Must ที่ต้องปักหมุดไปชมใช่ไหมตรงไหน
ใช่ครับหลายคนก็อาจจะถามว่า สามพันเจ็ดร้อย ต้นเนี่ยไปดูต้นไหนดีที่สุดนะครับ <laughs> แต่ว่าคือแม้ว่าต้นซากุระจะกระจายทั่วกรุงวอชิงตันครับแต่ว่าจุดที่คนมักไปดูกันมากที่สุดก็มักจะเป็นเอ่อ Tidal Basin ซึ่งเป็นบริเวณเอ่อแอ่งน้ำนะครับเป็นตลิ่งอะไรอย่างเงี้ยใกล้กับอนุสรณ์สถานโทมัสเจฟเฟอร์สัน ซึ่ง เมื่อคนมาเยอะกันเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐก็จะแนะนำให้นักท่องเที่ยวเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนนะครับเพราะว่าจุดจอดรถเนี่ยมีจำกัดนะครับ
ค่ะ มันต้องเดินเลียบด้วยชมบรรยากาศแล้วจุดจอดรถมันก็ไม่ค่อยสะดวกนักนะคะถ้าใครเคยมีประสบการณ์ไปแล้วเนี่ยก็จะ
ใช่ครับ
รู้เลยว่าการจราจรเนี่ยติดขัดมากในพื้นที่นั้นอ่าถ้านอกจากการชมซากุระแล้วล่ะมีกิจกรรมอื่นๆไหมที่ในช่วงเทศกาลซากุระบานในกรุงวอชิงตันเนี่ยจะต้องไปชมกันบ้าง
โอ้มีแน่นอนครับถ้าเป็นช่วงซากุระบานเนี่ยหลายห้างร้านในพื้นที่เขาก็จะ มีเมนูทำมาต้อนรับเทศกาลนี้นะครับเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ลองชิมกัน
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นค็อกเทลมาร์ตินี่หรือว่ามิลค์เชครสซากุระนะฮะ
อืมน่ากิน
ในส่วนของอีเวนต์ทั้งหมดนั้นเนี่ย มีเยอะก็สามารถดูได้ในเว็บไซต์เทศกาลดอกซากุระครับแต่ว่าตัวอย่างของงานที่คิดว่าเป็นไฮไลท์สำคัญก็จะมียกตัวอย่างเช่นเทศกาลว่าวรอบอนุสาวรีย์วอชิงตันในวันที่สามสิบมีนาคมครับแล้วก็จะมีงานพาเหรดในวันที่สิบสามเมษายนและเทศกาลศิลปะดนตรีเพทัลพาลูซ่าใกล้กับย่านแคปิตอลริเวอร์ฟรอนต์ในวันที่หกเมษายนครับคุณอิทธิการ
อืม ค่ะ
ทั้งนี้ครับเรื่องของดอกซากุระที่มาเร็วกว่ากำหนดที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่ครับเจ้าหน้าที่เขาระบุว่าสาเหตุมาจากสภาพอากาศโดยรวมที่ร้อนขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับเมื่อปี สองพันสิบสาม ดอกซากุระเนี่ยเขาบานในวันที่เก้าเมษายนนะครับก็คือปีนี้เร็วขึ้นสองสัปดาห์ครับ
ค่ะ อืมใช่
นอกจากนั้นเนี่ยผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ยังทำให้ต้นซากุระจำนวนหลายร้อยต้นที่ตลิ่งไทดัลเบซินที่บอกว่าคนนิยมไปดูกันนะครับ
ค่ะ
กำลังเจอความเสี่ยงจากระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นอันเป็นผลมาจากแรงหนุนของระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นครับ
อืมใครมีโอกาสได้มาแวะเวียนที่กรุงวอชิงตันก็ต้องไปตามดูกันนะคะแต่ว่าคนเนืองแน่นแน่นอนนะคะเราสองคนก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้ไปชมความสวยงามด้วยนะคะ <laughs>
ใช่ครับ คงไปเบียดเสียดที่นั่นแน่นอน <laughs> นะครับ